ครับสวัสดีครับ วันนี้คุณหนึ่งฟาร์ม จัดมาตามคำสัญญานี่ ที่บอกว่าจะพามาดูอายุของมาดูรังของผึ้งโพรง ที่เข้ารังลอกของเราประมาณ เดือนนิดๆนะครับ ไม่ถึงเดือนครึ่งเนาะ เกือบเดือนประมาณเดือน10 วันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยดูว่า วิวัฒนาการ ของผึ้งรังนี้จะเป็นไงบ้างขออนุญาตเปิดก่อน แบบใกล้ สุด เปิดไม่ได้ครับ แอบถ่ายแล้วกันครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันครับว่าเป็นไงบ้าง ใกล้ชิดกันไปไหม สุดๆไหม พูดมากไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับคือผึ้งโพรงไทยที่มีอายุ ที่เข้าได้ประมาณเดือน น้องผึ้งมาเต็มโทรศัพท์เลยตอนนี้ ใกล้ชิดเกินไปไหม นี่ เต็มรังเลยครับเต็มรังเลย ไม่ค่อยบรรยายไม่ต้องบรรยายครับดูเอง เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ยังไม่แค่นี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ตอนนี้น้องผึ้งเต็มแล้วครับออกมานอกเต็มแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรหรือ มีข้อสงสัยอะไร ถามได้นะครับหรือให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับสวัสดีครับ